มื้อนี้แสงแดดงามท้องฟ้าก็งามค่ะ ปลอดโปร่งค่ะ มาเด้อค่ะสิพาไปเบิ่งต้นไม้ที่อยู่อังกฤษค่ะ ตอนนี้มันบ่มีใบเด้อค่ะเด้อ มันก็เบิ่งเป็นแปลกๆเนาะจ้ะมันสิเป็นสีขาวค่ะ มันเวลามันแตกมามันก็สิเป็นเปลือกจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะได้ดอกก็เป็นดอกจั่งซี้นึกว่ามันแมงบ้งแหมนี่แหมงามงามจ้ะ อันนี้ผัดมีแต่กลางเพิ่นแหน่เพ้อเว้อพาวาอยู่ ใบก็บ่มีเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็คล้ายๆอยู่ทางแถวแอฟริกาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นตัดมันแหม โอ้ยจักมันตัดเป็นตาอีโตนแหน่ ตัดไว้ มีแต่กลางเบิ่งแหน่ แล้วต้นนั้นเนาะค่ะเนาะ อีกต้นหนึ่งน่ะจ้ะ ตอนนี้มันก็ ตอนพี่ ladda ถ่ายนะมันก็แลงๆแล้วมันก็เลยมืดจักหน่อยค่ะ มื้อนี้สูงคักดอกไม้ก็จักดอกอิหยัง นึกว่ามันดอกขี้เหล็ก เอาละค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ